สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่ดีนะครับ วันนี้นะพี่ดีจะพามาชมอีกหนึ่งลำนะครับผมนี่ฮะ กับ4ประตูตัว S นะครับผม แต่ที่แปลกกว่านั้นคือเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ใส่ล้อ และก็ใส่ยางแบบเทพๆมานะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาไปชมว่าคันนี้แต่งยังไงบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เอดี้แล้วนะครับผม วันนี้พี่เอดี้ขอมารีวิวอีกหนึ่งลำนะครับผมกับเจ้าคันนี้ครับ4ประตูตัว S นะฮะ4ประตูตัว S คันนี้นะครับผม แต่ตัวนี้ที่พิเศษคือ1เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ตัวนี้จัดทรงมาแบบเทพๆสวยๆหนึ่งลำนะฮะเดี๋ยวไปชมสเปคของตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม4ประตูตัว S เนี่ยจะไม่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมนี่ฮะไฟหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะฮะจะไม่มีสปอตไลท์มาให้นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมนี่แต่ว่ามีโลโก้อีซูซุมาให้นะครับผม นี่ฮะจะเป็นสีเทาจะเข้ากันกับสีบรอนซ์เงินเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ สำหรับตัวนี้4ประตูตัว S นะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันว่าตัวนี้ใส่อะไรบ้างนะครับผม นี่ฮะ ล้อ SE นะครับผมตัว SE 37นะฮะตัวนี้โอ้โหลายจะออกคล้ายๆ CE 28นะครับผมแล้วก็ RE 30นะครับผมแต่ไม่ใช่นะเป็น SE 37นะครับผมอย่างนี้นะแล้วก็ลงยางด้วย คาสิโนนะครับผมลงยางคาสิโนนะ245 45 18นะครับ ฝาดำน็อตดำแล้วก็คาลิเปอร์ดำสวยๆแบบนี้นี่ฮะ ดูลายยางเขานะลายยางเขาจะออกสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผมยางคาสิโนนะครับผม ตอนนี้กำลังมาเลยนะครับกำลังดังเลยครับตัวนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ cab 4ตัวนี้ ในส่วนของประตูนะครับผมเป็นลายสติ๊กเกอร์นะไม่ใช่เป็นแบบโครเมียมนะครับผมนี่ฮะแล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับผมนี่เลย ด้านหลังก็เป็นคาสิโนเหมือนกันนี่ฮะ SE 37นะครับผมฝาครอบดำน็อตล้อสีดำนะฮะตัวนี้ไม่ได้ใส่ท่อนะตัวนี้ไม่ได้ใส่ท่อนะครับผมลูกค้าขอแบบเรียบๆสายคลีนนิดนึงนะครับผม ไม่ดังครับคันนี้ขอไม่ดังนะครับผมแล้วก็ค้ำหลบป้ายทะเบียนลูกค้าไม่ได้ใส่นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว S นะฮะ นี่ฮะดูล้อจะล้นไหมครับผมประมาณนี้นะครับผม ที่ตรงนั้นคือ1นะฮะตัวนี้เนี่ยใส่ 9.5 นะฮะ ใส่ล้อขนาดความกว้างของล้อเนี่ย 9.5 ทั้งหมด 4 วงนะครับผม 9.5 ทั้งหมด 4 วงนะแบบนี้นะครับผม สามารถสลับยางกันได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ4ประตูตัว S แบบนี้นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับด้านในตัวนี้นะครับผมปกติเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยลูกค้าขอ request เปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังนะครับผม ก็สามารถแลกกันได้นะครับผมจาก Defi ไม่ใช้ไม่ใส่ก็มาเป็นเบาะหนังได้นะครับผมแล้วก็ดูแลแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะเบาะหนังดำด้ายแดงครับเดินแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะ นี่ครับผมสำหรับตัวนี้นะดำด้ายแดงนะครับผม นี่ เบาะหนังทำก็ง่ายทำมาเรียบร้อยดูสะอาดสะอ้านทีเดียวนะสำหรับตัวเบาะหนังนะครับผมโอเคพี่ดีพาไปชมด้านในเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว4ตัว S นะ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีดิฟง Defi มานะครับผมตัวนี้สาย clean มานิดนึงนะไม่มีดิฟง Defi มาเพราะว่าบางคนลูกค้าเนี่ยจัดตามโปรโมชั่นก็คือขอเปลี่ยนเป็น เบาะหนังได้ไหมก็ได้นะครับผมลูกค้าไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว S เนี่ยจะไม่มีหน้าจอมาให้นะฮะก็จะเป็น หน้าจอใส่ CD ปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เวลาเปิดก็เป็นแบบนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ต่อ USB ได้ต่อ AUX ได้นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็น manual นะครับผมไม่เป็น auto นะสำหรับตัว S ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ให้มาพิเศษคือตัวนี้เนี่ยจะมีเป่า ระบบแอร์จะเป็น manual ทั้งหมดนะฮะตัวนี้เป็นเป่าเท้าเป่าหน้าต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะให้เป็นส่วนของความแรงของพัดลมแอร์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ อุณหภูมิแอร์ความเย็นเนาะส่วนตัวนี้เนี่ยเวลาถ้าเกิดกดไฟสีขาวออกไปเนี่ยแอร์จะตัดรอบเลยทันทีนะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็คือ เกียร์ออโต้ของเขานะเดี๋ยวพี่ดีจะเหยียบเบรกนะเกียร์ออโต้ของเขาเนี่ยสามารถลงมาได้นะครับผม ลงมาได้เสร็จแล้วเนี่ยสามารถโยกขึ้นมาแบบนี้นะฮะโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยเพื่อปรับเป็นเล่นเกียร์ manual ได้นะครับผมพอปรับมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็โยกขึ้นโยกลงอย่างนี้ได้นะครับผม เห็นไหมฮะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เกียร์2นะเดี๋ยวพี่ดีโยกนะ เห็นไหมลงไปเกียร์1แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เวลาเราจะเร่งแซงหรือแล้วแต่ช่วง kick down ไม่มาเราสามารถ change เกียร์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเล่นเกียร์ manual ได้เลยถ้าไม่ใช้แล้วก็ตบกลับไปเหมือนเดิม เห็นไหมฮะก็จะเป็นเกียร์ D นะครับผม ใช้งานง่ายใช้งานง่ายสำหรับเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับ นะฮะโอเคไม่ใช้แล้วก็เข้าเกียร์ park ซะนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตำแหน่งบอกเกียร์ให้นะฮะมีตำแหน่งบอกเกียร์ให้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นระบบลงทางลาดชันอย่างเช่นเวลาเราไปเที่ยวตามต่างจังหวัดแล้วลงจากเขา หรือว่าอย่างเช่นลงจากภูทับเบิกหรือเขาใหญ่เนาะเรากดตรงนี้ใช้ปุ๊บนะฮะพอกดตรงนี้ใช้ปุ๊บเนี่ยไฟตรงนี้จะมีขึ้นรูปสีเขียวเห็นไหมครับผม จะมีขึ้นรูปสีเขียวตรงนี้เนี่ยหมายความว่าระบบพร้อมทำงาน ยังไง บางครั้งเนี่ยเราเข้าเกียร์อยู่แล้วลงจากเขาหรือลงทางลาดชันเนาะ รถจะใช้ engine brake เองประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่เกินนี้ไม่เกินนี้นะฮะ ประมาณช่วงระหว่าง5ถึง10ถึง15กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะ เราไม่ต้องแตะเบรกเลยกันเบรกไหม้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ระบบตรงนี้จะช่วยในของในการขับขี่เนาะให้ ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านขวาของเขานะครับผม นี่ฮะก็จะมีตัว A ตัวนี้มาให้ครับผม A off เนาะเราสามารถตรงใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกันลื่นไถลนะครับผมเป็นตัวกันลื่นไถลนะ คือตัวนี้เนี่ยเราก็ สตาร์ทขึ้นรถขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ก็จะเปิดให้เลยนะครับผมตัวกันลื่นไถลเนาะ ก็จะมีมาให้แล้วใน4ประตูตัว S สำหรับเกียร์ออโต้นะแต่ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีระบบตรงนี้มาให้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ตรงกระจกของเขาเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมจะเป็น central lock ไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถล็อกเหล็กไฟฟ้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ โอเค สำหรับตัวนี้ก็เป็น4ประตูตัว S หล่อๆสวยๆเทพๆอีกหนึ่งลำนะครับผมกับ สีบรอนซ์เงินนะครับผมกับสีบรอนซ์เงินนะแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับพี่ดีได้นะครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้4ประตูตัว S แบบนี้นะครับผมก็มารีวิวให้ชมหนึ่งลำนะครับผมสำหรับตัว4ประตูตัว S เกียร์ออโต้นะครับผมกับล้อ SE 37ไม่ค่อยมีคนลงนะเพิ่งเคยเห็นนะครับผมเพิ่งเคยเห็นคนลงนะแล้วก็ยางล้อ 9.5 4 วงนะครับผมนี่เลยล้อสวยๆเทพๆแบบนี้นะครับ ยังไงพี่ที่ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับผมก็เป็นช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook Fanpage นะก็จะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะผมสามารถกดเข้าไปดูช่อง Facebook พี่ดีได้เลยก็เป็นช่อง Number One Isuzu Promotion นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็นช่อง EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องทางการติดต่อกันก็คือเบอร์โทรศัพท์เนาะก็ 099 396 6351 นะครับผมหรือ 0989649428 เนาะบางทีพี่ตอบช้าก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยเนาะทีนี้ก็จะเป็นคนตอบเองทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวข้อความนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมอยากให้รีวิวรุ่นไหนก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ชมนะครับผมสำหรับรถสวยๆเทพๆแบบนี้นะครับผมกับ4ประตู ตัว S แบบนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 59,900 บาทเท่านั้นได้เทพๆแบบนี้พร้อม สวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมพร้อมสวยๆแบบนี้ได้เลยเนาะโอเคครับยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ